ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเปิดราคาควายเนาะครับ เป็นควายแม่ลูกครับผม แม่ลูก ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ ลูกตัวแม่ครับผม แบบซื้อสองได้สามเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นกะท้องเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นกะท้องได้ 2 เดือนกว่าเนาะครับเนาะ 2 เดือนกว่าสิเข้า 3 เดือนแล้วเด้อพี่น้อง เป็นควายอยากขาดน้ำเลี้ยงเนาะพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงหรือตกน้ำเลี้ยงนั่นแหละครับผม เป็นควายเขาเจ้าเลี้ยงควายหลายเนาะครับพี่น้อง เป็นควายหลายควายฝูง เขาเจ้าเลยดูแลบ่ทั่วถึงเนาะ ก็จะขาดน้ำเลี้ยงแน่ครับผม พี่น้องท่านใดที่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ได้ไปเลี้ยงไปดูแลต่อก็ให้ไปเอาไปบำรุงเนาะครับเนาะ บำรุงไปพัฒนาไปฉีดหว่านฉีดยาครับผม อ่ะ นี่เด้อพี่น้อง ลูกเพิ่นเป็นลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ เป็นลูกตัวแม่ เป็นลูกพ่อคุ้มฝูงเพิ่นแหละครับผม เป็นลูกพ่อคุ้มฝูง พ่อบ้านๆ เฮานี่เด้อพี่น้อง ลูกได้ 4 เดือนกว่าสิเข้า 5 เดือนเด้อครับเด้อ โตเหลืองอุ้ยๆ ดีเด้อพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำครับ เบิ่งเลยพี่น้อง เหลืองดีเด้อครับเด้อ ขวัญจับงามเด้อพี่น้อง ลูกตัวแม่ครับ ลูกสิเข้า 4 เดือนกว่า สิเข้า 5 เดือนเด้อพี่น้อง เอาบาดนี้ อยู่ในท้องกะท้องเด้อพี่น้อง ท้องกับพ่อเพชรเจริญเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสายพัฒนาแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังเริ่มพัฒนา บัดนี้ควายเพิ่นได้หลายครับผม บัดนี้มันเลี้ยงบ่ไหว เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องได้ปล่อยออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้ ผู้ใดที่ได้ไปก็เอาไปรับเลี้ยงรับดูแลต่อ ท้องกับพ่อเพชรเจริญเด้อพี่น้อง พ่อเพชรเจริญ 2 เดือนกว่าครับผม รับประกันท้อง ตรวจให้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้อง มีคลิปตรวจครับ แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 137 บวกลบเด้อพี่น้อง 137 บวกลบครับผม เพิ่นอยากขาดน้ำเลี้ยงแน่ ก็ธรรมดาละเนาะพี่น้อง มันเป็นควายฝูงใหญ่ครับผม ควายหลาย เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับผม ลูกกำลังงามเด้อพี่น้อง ลูกกำลังงาม กำลังเหลือง อุ้ย เบิ่งแม่เพิ่นเด้อบัดนี้พี่น้อง เป็นควายเชื่องๆ ครับ ควายจับบ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อ ทรงเขางามครับผม เขานี่คล้ายๆ กับควายสายอุทัยเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้การันตีครับว่าเป็นสายใดเนาะพี่น้อง เบิ่งเนาะครับ ตาแต้มครับผม ตาแต้มครับ แก้มจ้ำเด้อพี่น้อง คอสองอ่องเด้อครับเด้อ กีบเล็บกีบเท้าครับพี่น้อง กีบเล็บกีบเท้าม่นดีเนาะครับเนาะ กำไลมีเด้อครับเด้อ กำไลหน้าหลังมีครับผม เอา ก็คือว่าแหละพี่น้อง ควายมันขาดน้ำเลี้ยงเนาะ แม่นเฮาเบิ่งจังใดมันก็เบิ่งบ่งามดอกครับผม บ่คือควายอ้วน เป็นควายส่งนมลูกครับผม แบบซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในท้องเฮาก็รับประกันให้เด้อพี่น้อง เบิ่งเลยครับ ควายสายพัฒนา แม่นี่เฮาก็สูงอยู่ที่ 137 บวกลบครับ เป็นควายได้ลูกมาแล้วสองโตเด้อพี่น้องเด้อ ควายได้ลูกสองโตครับ โครงสร้างท้ายใหญ่เด้อพี่น้อง ท้ายใหญ่ๆ เลยครับ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ท้ายใหญ่ท้ายบานดีครับ บ่ขี้ร้ายเด้อพี่น้อง ควายแม่นี่ ถ้าได้อ้วนมานี่บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ ผมบอกไว้เลย ควายเพิ่นจะขาดน้ำเลี้ยง ผู้ใดได้ไปเด้อพี่น้อง นี่แหละลูกสาวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลูกตัวที่สองนะครับเด้อ นี่ลูกตัวที่สองเพิ่นครับ นี่แหละลูกตัวที่สองครับผม นี่เด้อพี่น้อง ลูกตัวที่สองของเพิ่นเนาะ ลูกตัวที่สามอยู่ในท้อง รับประกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาบาดนี้ แม่นี่เขาก็เปิดกันไว้ในราคา 77,000 เด้อพี่น้องเด้อ ลูกเพิ่นตัวแดงๆ เด้อครับเด้อ ตัวนั้นบ่แม่นเด้อครับเด้อ เปิดกันไว้ในราคา 77,000 ต่อรองได้เด้อพี่น้อง เอา สุดท้ายนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เอา ซื้อสองได้สาม แม่เพิ่นสูงอยู่ที่ 137 บวกลบ ท้องได้ 2 เดือนกว่าสิเข้า 3 เดือน ลูกตัวแม่ครับผม รับประกันท้อง รับประกันตำหนิครับผม ราคาเกษตรกรแบ่งปันคอกพ่อไก่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่กำลังมองหาใส่งบใส่เงินกะ นี่แหละครับผม ดีกว่าเฮาไปซื้อแม่เปรี้ยวครับผม แม่ละ 6-7 หมื่น 8 หมื่นครับผม อันนี้เฮาได้เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ สามหัวใจเนาะครับเนาะ เอา คลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ควายงามๆ จากคอกพ่อไก่เนาะครับเนาะ เอา ก็สุดท้ายนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ